สวัสดีครับ <coughs> เย็นวันที่2ครับ พาชมบรรยากาศ ถนนศรีนครินทร์ครับ ตอนนี้ 3:20 แล้วครับ ในรถลาก็วิ่งกันเยอะนะครับ วิ่งกันกวักไขว่คนกลับบ้านคนเลิกงานกันครับ เราก็มีภารกิจเหมือนเดิม ตอนนี้ภารกิจเราเสร็จแล้วครับกำลังจะกลับแล้วครับ วันนี้รถเยอะนะครับ รถราเยอะนะครับ คนเดินทางกันเยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกพัฒนาการนะครับ ก่อนลงอุโมงค์นะครับ อุโมงค์แยกพัฒนาการ วันนี้ลมแรงนะครับวันนี้ลมแรงมากเลย ไม่รู้ลมร้อนหรือลมฝนครับ เราถึง แยกพัฒนาการแล้ว อุโมงค์ครับ อุโมงค์ทางลอดแยกพัฒนาการ ที่เราจะเดินทางกลับบ้านครับ ใช้เวลาประมาณ25 นาทีนะครับ มาถึงบ้านประมาณ 3:40 ครับ 45 วันนี้ท้อง วันนี้ฟ้าคนเยอะนะครับวันนี้ คนบนถนนเยอะนะรถลาก็เยอะ ขับรถกลับลาด้วยความระมัดระวังนะครับ หมวกกันน็อกพยายามชิดซ้าย มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกพยายามชิดซ้ายไว้นะครับ รถใหญ่ขับเร็วครับเส้นนี้ เอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ อย่าไปห้าวนะครับ ถึงแยก อ่อนนุชแล้วนะครับ พี่เขารดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้เลย เอาสิบล้อมารดเลย แยกอ่อนนุชแล้วนะครับ รถหลายเยอะนะ วันนี้อุณหภูมิดีนะครับ อากาศดีครับ 32 องศา แต่ลมแรงนะครับ ลมตีตึ้มๆอยู่ ตอนนี้เราจะถึงซีคอนแล้วนะครับ ถึงซีคอนแล้ว พาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ ตอนนี้จะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ มาถึงหน้าซีคอนแล้วนะครับ คนก็ห้างปิดแล้วนะครับ คนก็ยังทยอยกลับกันแล้วครับ พนักงานก็ทยอยกลับบ้านแล้วนะครับ มาถึงสะพานข้ามแยกพาราไดซ์แล้วนะครับ ลงจากสะพานข้ามแยกพาราไดซ์แล้ว เราก็เลยจะไปทางลอด ทางลอดข้ามแยกอุดมสุขนะครับ แยกศรีอุดม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกยอดแชร์ ยอดไลค์ทุกยอดนะครับ วันนี้มีความสุขทุกท่านครับ เดินทางปลอดภัย นอนหลับฝันดี มีตังค์ใช้ สวัสดีโชคดีครับ